สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ คุณผู้ชมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็น Honda City นะฮะ หนึ่งจุดห้า SV Plus นะครับ ไม่ใช่ SV ธรรมดานะครับ คันนี้เป็น SV Plus นะฮะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับตัว City ปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้นะครับโฉมนี้นะครับ SV Plus ตัวนี้นะฮะคันนี้นะฮะท็อปที่สุดแล้วนะครับป้ายแดงเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กลางๆนะเกือบเกือบ แปดแสน นะครับวันนี้นะฮะเพชรยนต์นะครับตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรถนะฮะเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่จะไม่ออกน้ำเงินจ๋าๆนะฮะมันจะเป็นแบบอมดำนะฮะเหมือนตามภาพเลยนะคุณผู้ชมมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับเป็น dark blue อะไรแบบนี้นะเป็น cosmic นะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยนะฮะแล้วคันนี้ก็ สวยนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยผมลองขับและชอบมากนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะฮะระบบเกียร์ยังสมบูรณ์อยู่นะครับเครื่องยนต์นี่แรงใช้ได้เลยนะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า i VTEC นะฮะรายละเอียดของรถคันนี้นะมียังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะแต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะสำหรับคันนี้ตัวท็อปสุดเนี่ย นะแอร์แบ็กนะฮะแปดใบทั้งคันนะครับ ดี วี ดี นะครับจอทัชกล้องถอยแอร์ออโต้นะฮะมีแบบออปชั่นเนี่ยจัดเต็มให้ครบหมดเลยในคันเดียวนะครับพวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction นะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึงนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะแจ้งกันไปคร่าวๆก่อนพวงมาลัย multifunction เกียร์ paddle shift มีให้นะครับ cruise control มีให้นะฮะตัวยางนะครับได้เป็นยางปียี่สิบสองนะฮะในราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะแล้วก็เดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมนะมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญานะครับ สองจุดเก้าเก้า เจ็ด ปีนะไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะต้องแจ้งไปให้ทราบเลยนะครับจะทำให้ตัวรถคันนี้นะครับแบบฟรีดาวน์นะคุณผู้ชมฟังให้ชัดๆนะแบบฟรีดาวน์นะครับออกรถเนี่ยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะรวมค่าประกันภัยอะไรไปทุกอย่างหมดแล้วนะครับผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมคุ้มไหม ดูคุ้มนะฮะไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาเจ็ดปีนะครับ คุ้มมากนะฮะผ่อนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะซึ่งปกติเนี่ยคันนี้ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะผ่อนประมาณ เก้าพัน เลยนะเก้ากว่าๆเลยนะวันนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดเลยไม่ว่าจะกรณีใดที่กำลังหารถอยู่นะฮะ คุ้มแน่นอนนะครับและได้เป็นตัวท็อปด้วยเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับถือว่าไม่เยอะนะฮะรถปีสิบแปดนะฮะเฉลี่ยแล้วห้าปีนะครับวิ่งปีละประมาณ สองหมื่นสองพัน โลนะครับเดือนหนึ่งก็พันโลโลพันโลกว่าๆนิดๆนะพันโลนิดๆเหมือนวิ่งไปกับกรุงเทพเชียงใหม่ก็ครบแล้วนะฮะสำหรับการใช้งานของตัวรถคันนี้ต่อเดือนนะครับ ดูรายละเอียดกันนะฮะด้านหน้านะครับไฟหน้านะโคมไฟหน้าได้เป็น multi-reflector นะครับแบบฮาโลเจนนะฮะมี daytime ด้านล่างยาวๆแบบนี้นะฮะดอกอ่า หลอด daytime เป็น แอล อี ดี นะครับสวยๆเลยนะไฟหน้าก็ใสกิ้งนะฮะคันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากนะเพราะว่ารถมันสวยนะครับแล้วออปชั่นก็จัดเต็มราคาไม่แพงด้วยนะฮะจากป้ายแดง เจ็ดแสน กลางเนี่ยเหลือที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้สเปคนี้คือแบบคุ้มนะฮะ ในกันชนนะครับ <coughs> มีไฟตัดหมอกติดมาให้เรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกในกันชนคู่หน้านะครับเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับไฟตัดหมอกสำหรับตัวท็อปสุดคันนี้นะ เอส วี Plus นะครับงดงามนะฮะสำหรับ City นะฮะ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชม นะยังเช้าอยู่นะครับยังเช้าอยู่ยังแบบเจ็บคอนิดนึงนะฮะกระจังหน้านะครับได้เป็นโครเมียมเส้นโตๆแบบนี้นะฮะโลโก้ตัว H นะฮะอยู่ตรงกลางนะครับ แผงแผงระบายความร้อนเนี่ยได้เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าแล้วแต่คนเรียกนะบางคนเรียกรังผึ้งนะบางคนเรียกขี้ปลานะครับเนี่ยแผงตรงนี้นะครับระบายอากาศนะฮะก็สวยๆเดิมๆนะครับผิวพรรณตัวรถคันนี้พร้อมตั้งขายเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดิมๆแบบนี้เลยนะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับสวยสดงดงามอยู่แล้วนะเลขทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับเจ็ดกไก่ดอเด็กนะสามแปดสามเจ็ดนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะฮะสวยๆงามๆนะครับผิวพรรณรอบตัวรถนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะฮะเหลี่ยมสันคมชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มนะครับสวยสดงดงามเดิมๆนะครับไล่เคาะได้เลย นะครับเดิมๆนะฮะตัวยางนะฮะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับได้เป็นปียี่สิบสองนะครับ ขอบอ่าเขาเรียกว่าแก้มยางนะครับได้เป็นละหนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหกนะครับแม็กขอบสิบหกแม็กเดิมโรงงานนะครับนี่เลยแม็กสี่รูแม็กเดิมโรงงานของตัวท็อปสุดเป็นแบบนี้ นะครับได้ปีสิบหกอ่ะได้ปียี่สิบสองไปนะฮะแล้วก็ได้ล้อแม็กขอบสิบหกไปนะครับสวยงามนะดอกยางร่องยางเหลือเยอะนะฮะ เรียกว่าเหลือเยอะนะครับยางปียี่สิบสองยางปีเดียวคุณผู้ชมใช้ได้อีกยาวๆนะครับซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อคุณผู้ชมดูเนียนกริบเลยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะเบ้าโช้คยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ สวยนะสวยนะต้องบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะและผ่อนแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นคุณผู้ชมคุ้มแน่นอนนะฮะฟิล์มเนี่ยติดมาให้รอบคันแล้วนะครับด้านหน้าหกสิบรอบคันเป็นแปดสิบนะครับค่อนข้างจะมืดอยู่นะฮะสำหรับใครที่เอารถไปใช้กลางวันนะผมมองว่าก็ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยด้วยกันสาดก็มีมาให้เรียบร้อยทั้งสี่มุมเลยเป็นของแท้เลยนะครับกระจกด้านหน้านะครับตัว H นะครับโล อา กระจกเดิมโรงงานนะครับกระจกเดิมโรงงานนี่ฟิล์มรอบคันมองไม่เห็นนะภายในนะครับต้องเปิดประตูไปดูเท่านั้นนะครับนี่ตัว H นะฮะ เดิมแท้ทุกบานนะครับมือเปิดนะครับได้เป็นโครเมียมนะฮะกุญแจนะฮะมือเปิดเป็น Smart Entry นะครับกุญแจได้เป็น Smart Keyless แบบนี้ นะครับนี่ ปุ่ม Push Start แน่นอนนะครับรถปีสิบแปดและเป็นตัวท็อปเนี่ยเป็นปุ่ม Push Start หมดแล้วนะครับขี้ปลาฉลามด้านบนนะครับเสาอากาศนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยติดกันสาดมาให้เรียบร้อยทั้งสี่มุมประตูมีอย่างเดียวที่ไม่ได้ติดไปให้นะฮะเบ้ากันรอยนะครับเบ้ากันรอยตรงนี้นะฮะถ้าใครมาจบคันนี้กับผมนะครับเดี๋ยวติดเบ้ากันรอยให้ฟรีนะครับไม่มีปัญหาเลยภาษีพรบผมต่อให้หมดนะครับสวยๆเดิมๆได้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เนียนมากนะรถ นะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่าคุ้มนะครับดูภายในนิดหนึ่งนะครับภายในนะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะครับภายในเนี่ยได้เป็นคุมโทนดำนะครับใหม่เอี่ยมเลยดูเบาะนะครับสภาพเบาะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับตัว เอส วี Plus นะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะหนังเนี่ยต้องไปหุ้มกันเอาเองนะนี่ต้องขออภัยด้วยนะหรือว่าจะให้ผมหุ้มให้เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่จริงๆแล้วเบาะผ้าเนี่ยเนียนอยู่แล้วนะครับแต่เบาะผ้าตะเข็บสีขาวสวยๆเลยนะครับเนียนกริบ คอนโซลคอนโซลใหม่เอี่ยมนะฮะ งดงามนะครับเดี๋ยวดูในเรื่องของแผ่นเพจนิดนึงนะครับนี่ เพจนะครับ Honda นะครับหมุดเดิมนะครับไม่เคยลอกไม่เคยถลอกหัวน็อตนะฮะเดิมๆนะครับหัวน็อตประตูหลังนะหัวน็อตเสาบีหรือแล้วแต่จะเรียกนะครับเดิมๆไม่เคยขยับนะครับสวยสดงดงามนะฮะมาดูที่หัวน็อตด้านหน้าบ้างนะครับ นะ mark โรงงานยังอยู่เลยนะครับหัวน็อตเนียนกริบนะฮะทุกจุดเลย นะครับเดิมมากๆนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมมากนะฮะรถเนี่ยเพชรยนต์ทุกคันนะครับ ผมจะบอกว่ารถของเพชรยนต์ทุกคันนะเราคัดเกรด A เข้ามาขายนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างเด็ดขาดนะครับถ้าเจอนะฮะเพชรยนต์ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทผมเนี่ยบอสผมนะเจ้าของบริษัทเนี่ย พูดมาด้วยความมั่นใจนะครับอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะฮะบอกว่าให้พวกผมเนี่ยขายได้เต็มที่รถเราซื้อคุณภาพแน่นอน นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนชื่อเสียงเขาไม่เอาชื่อเสียงมาเสียเล่นๆนะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย ด้านอ่าที่กันชนก่อนเลยนะครับจะมีไฟทับทิมติดมาให้ทั้งสองข้างนะฮะตัว เอส วี Plus นะครับสวยๆนะครับงดงามเลยไฟท้ายเนี่ย ไม่มีรอยแตกลายงานะครับ ไม่มีกระเทาะแตกอะไรทั้งสิ้นคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมโลโก้ตัว S City โลโก้เครื่องยนต์ iVTEC ติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับสวยมากนะฮะคันนี้ใครได้ไปนะฮะไม่เสียหลายแน่นอนนะครับแล้วก็ขับดีนะจากที่ผมลองขับมานะครับสีสวยนะฮะเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับ นะฮะก็ คุ้มนะต้องบอกเลยว่าวันนี้ผ่อนเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทคุ้มมากใครรีบหา อ่าใครกำลังอยากใช้รถนะฮะมองหารถอยู่ช่วงนี้เป็นนาทีทองสำหรับการออกรถมือสองเลยก็ว่าได้นะครับมาดูกันต่อเลยนะฝาท้ายก่อนเลยด้านหลังนะฝาท้ายนะครับหัวน็อตเดิมๆนะไม่เคยขยับเดี๋ยวผมโฟกัสให้นะครับนี่ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับซีลด้านข้างเดิมๆนะเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ โฟกัสให้แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมโอเคเนี่ย เอาเล็บจิกเข้านะครับซีลด้านข้างเดิมๆนะนุ่มๆแบบนี้เลยตามจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสวยงามนะครับเนี่ยร่องท้ายนะฮะเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆเลยตะคงตะเข็บไม่เคยโดนแกะนะครับ เนี่ยเปิดฝาท้ายให้ดูด้านหลังนะครับนี่เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดนะครับด้านท้ายนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะซีลทางมะพร้าวด้านหลังต้องเป็นสีนี้นะครับ ซีลทางมะพร้าวของทุกคันนะด้านหลังเนี่ย จะต้องเป็นสีครีมแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ สีเดียวกับตัวถังนะสันนิษฐานได้เลยว่า มีการทำสีมานะครับมีการทำซีลมานะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้นะครับไม่คดไม่งอนะครับไม่บุบนะ เดิมๆเลยนะสิ่งสำคัญที่ต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับบางคนมองข้ามไปนะครับ มองข้ามไปไม่ได้ดูนะครับเนี่ยซีลด้านหลังเดิมไหมนะครับสีเดิมหรือเปล่านะครับเนี่ยเดิมๆนะครับเป็นแบบนี้นะ งดงามนะครับคันนี้คุณผู้ชมสนใจรีบติดต่อมานะครับศูนย์ แปด ห้านะฮะห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับ Honda City แล้วนะฮะ ด้านหลังเนี่ยเบาะด้านหลังนะฮะเบาะคนนั่งด้านหลังเนี่ยเราก็ดึงจากตรงนี้ได้นะดึงปุ๊บแล้วก็พับนะฮะเอาไว้ดึงของเก็บของหรือว่าใส่ของอันที่มันยาวๆได้นะฮะ Honda City นะครับกล้องถอยนะฮะมีมาให้นะครับตรงนี้กล้องถอยมีมาให้นะฮะกล้องหน้าเนี่ยมันไม่มีกล้องบันทึกหน้านะแล้วก็บันทึกหลังเนี่ยใครมาจบนะเดี๋ยวผมติดให้ฟรีอีกนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกหลัง นะครับจะได้จบครบแบบว่าครบวงจรไปเลยนะฮะผิวพรรณด้านขวานะครับสวยงามนะครับสำหรับ City คันนี้นะไม่บุบไม่บุ๋มนะสีเนียนกริบสีน้ำเงินนะครับตามร่องตามเหลี่ยมต่างๆนะไม่มีลักยิ้มนะฮะ สวยนะครับคันนี้ใครได้ไปอย่างที่ผมบอกนะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะผ่อนโคตรคุ้มเลยนะครับอันนี้แบบฟรีดาวนะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเงินดาวติดมาด้วยเนี่ยก็จะประหยัดลงไปอีกนะฮะ พอสมควรเลยนะครับพอสมควรเลย มาแล้วนะฮะมาดูกันดีกว่าในเรื่องของภายในตัวรถกันขึ้นไปดูตัวรถนะฮะแล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยนะครับเริ่มที่แผงประตูก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปนะแผงประตูนะครับแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเนี่ยคุมโทนสีดำหมดนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งตรงตรงแผง control นะฮะเป็นสี metallic นะฮะสีเทา metallic แบบนี้นะครับกระจกปรับพัดลมไฟฟ้านะด้านขวา auto ได้นะครับระบบ central lock มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ นี่สวยๆเดิมๆนะครับประตูเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์นะฮะอ่าหัวน็อตนะฮะ mark โรงงานยังอยู่เลยนะครับสวยเดิมมากนะครับคันนี้ นี่ ซีลเดิมๆนะครับเอาเล็บจิกเข้านะครับเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงสร้างแบบเดิมมากๆนะคันนี้ เดิมมากๆใครได้ไปนะฮะ โชคดีนะครับใครหาอยู่นะครับรีบโทรมาเลยนะฮะเดิมๆทุกจุดนะฮะหัวน็อตเดิมๆเนี่ยด้านหลัง เจ็บคอนะคุณผู้ชมต้องขออภัยนิดนึงนะครับ นะหัวน็อตเดิมๆทุกจุดเลยนะฮะติ๊กเกอร์ลมยางนะก็ติดอยู่ครบถ้วนนะครับเบาะนะอย่างที่บอกไปนะได้เป็นเบาะผ้าสวยๆเบาะผ้าตะเข็บสีขาวนะครับแน่นๆแบบนี้เลย นะฮะด้านหน้าโอเคนะประมาณนี้นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็น multifunction นะครับหนังเดิมโรงงานนะครับไม่สึกไม่หลอนะครับสภาพนี่แบบเนียนกริบนะฮะพวงมาลัย multifunction สองข้างฝั่งซ้ายเอาไว้ control เครื่องเสียงนะครับฝั่งขวาเป็น cruise control นะครับมีเกียร์ paddle shift ติดมาให้นี่นะครับเกียร์ paddle shift นะฮะมีติดมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับต้องมีทั้งสองฝั่งอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชม นะฮะก็ออปชั่นเนี่ยครบจบในคันเดียวนะครับให้ดูใบสคบก่อนนิดนึง นะฮะ นี่เลยนะครับใบสคบนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน Honda เอส วี Plus นะครับปีสิบแปดสีน้ำเงินนะครับตรงตามที่ผมแจ้งหมดเลยนะครับราคานะผมไม่เคยบอกผ่านไม่เคยบอกเกินนะครับบริษัทให้มาแค่ไหนผมขายแค่นั้นนะครับคือราคาเน็ตละที่บริษัทให้มานะฮะผมไม่เคยขายเกินเลยนะจากที่บริษัทให้เลยนะคุณผู้ชมนะก็ ใครติดตามอยู่รู้ดีนะสไตล์การรีวิวของผมนะครับซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับมีตรงไหนบอกมีตำหนิมีตรงไหนบอกหมดทุกจุดนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเอ้ย แต้มสีมาร์กโรงงานนะครับอยู่ครบถ้วนหมดเลยเนี่ยตามหัวน็อตต่างๆนะครับคงสภาพเดิมไว้หมดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดูนะครับในขณะที่ผมเปิดประตูรถไปด้วยให้ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับกดทีเดียวพอ นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วคุณผู้ชม นี่ผมเปิดประตูอยู่ด้วยนะ เปิดประตูอยู่ด้วยนะ สตาร์ทเครื่องแล้วแทบจะไม่รู้สึกนะแทบจะไม่ได้ยินนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับจอนะครับเดิมๆโรงงานนะฮะจอทัชกล้องถอยนะครับแอร์ออโต้นะด้านล่าง แอร์เมื่อกี้เนี้ยที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยมันจะยังไม่มีหน้าจอขึ้นพอสตาร์ทปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นเป็นหน้าจอเป็น touch screen นะครับกดเปิดได้จากตรงนี้นะฮะนี่ลมก็เริ่มมีลมละนะเย็นๆนิดนึงค่าออโต้เนี่ยมามาบานเลยเสียงลมมาบานเลย มาแล้ว ได้ยินเนาะนะลมแรงแอร์เย็นนะครับแอร์แบ็กแปด แปดใบทั้งคันนะฮะเยอะกว่าอัลติสอีกนะครับสำหรับตัวตัวท็อปสุดนะ เอส วี Plus แอร์แบ็กแปดใบนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะหัวเกียร์ออโต้นะเสียอย่างเดียวนะที่ผมจะบอกว่าข้อเสียเลยของ City หัวเกียร์มันออกดูโบราณไปนิดนึง นะฮะแต่ออปชั่นเนี่ยทุกอย่างจัดเต็มทำไมหัวเกียร์ไม่ยอมเปลี่ยนให้มันดีๆนะครับนี่คันนี้น้ำมันจะเต็มถังนะครับใครซื้อไปนะก็ได้น้ำมันเกือบเต็มถังไว้ด้วยนะครับเลขไมล์ตามนี้ด้านขวานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับรถปีสิบแปด ห้าปีลองหาดูนะครับเฉลี่ยแล้ว วิ่งปีหนึ่งเนี่ย สองหมื่นสองพัน นะฮะ สองหมื่นสองพัน ต่อปีนะครับนะเป็นการใช้งานที่ ปกตินะฮะแล้วถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์น้อยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเลขไมล์เนี่ยไม่ไม่สมเหตุสมผลไม่ cover นะครับ จะไม่สามารถได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าสภาพรถไม่ดีจริงนะฮะก็จะไม่ได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะฮะอ่าเขาเรียกว่าธนาคารที่เข้าแคมเปญนี้นะก็มีการกำหนดมานะครับว่ารถทุกคันต้องตรวจสภาพนะฮะอย่างดีแล้วนะต้องเป็น ห้า ดาวเท่านั้นนะถึงจะสามารถจัดแบบนี้ได้นะครับนี่ด้านหลังนะครับเบาะผ้าเหมือนกันแน่นๆนะครับสวยสะอาดไม่มีรอยฉีกขาดนะครับไม่มีเปิดไม่มีเปื้อนนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ สวยๆนะครับไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับสภาพภายในเนี่ยใหม่กริบเลย เรียกว่าน้องป้ายแดงก็ว่าไม่เชิงนะครับเรียกว่าน้องป้ายแดงก็ได้นะสภาพตัวรถนะครับระบบเกียร์ที่ผมลองขับมาเนี่ยปูดปาร์ตแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะฮะก็รู้กันดีนะฮะเทคเปิดโลกเปลี่ยน นะฮะ เทคเปิดโลกเปลี่ยนจริงๆคุณผู้ชมขนาดว่า เราใส่เกียร์ดีเนาะแล้วเราปล่อยเบรกเฉยๆอะรถพุ่งปูดปูดปูดเลย นะครับไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปแตะคันเร่งเลยนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับในส่วนของอ่าโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับ อ่าห้องเครื่องยนต์นะครับตัวถังต่างๆนะเดี๋ยวไปเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันนะฮะในส่วนของห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่องดูสภาพห้องเครื่องการสำหรับ City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus คันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เนี่ยได้เป็น Honda i-VTEC นะครับตามที่ผมบอกเลยนะฮะเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเบนซินนะครับเป็นเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะฮะอัตราการเร่งเนี่ยหายห่วงนะครับเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะ City เนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับแต่ความคงทนเนี่ยยังขอให้ทางฝั่ง Toyota อยู่นะครับทนทานเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ใครผมให้ Toyota นะ เอาแบบความทนของเครื่องนะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครเป็นพิเศษนะครับแม้ว่าจะรีวิวตัว Honda อยู่แต่ผมก็อยากบอกว่าเท่าที่เคยจับมานะครับ Toyota เนี่ยในระยะยาวทนกว่านะแต่ City เนี่ยสมรรถนะเรื่องความแรงอะไรเนี่ย City ดีกว่านะแต่ก็ไม่ได้ว่า ไม่เชิงว่าไม่ทนขนาดแบบว่าเสียบ่อยอะไรอย่างนี้นะฮะแค่ว่าต่างกันนิดเดียวนะถ้าถ้า Toyota นะฮะเครื่องดูโอเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ City ผมให้ เก้าสิบห้า นะครับต่างกันนิดเดียวนะครับสภาพห้องเครื่องนะฮะสวยสะอาดนะครับ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของของเหลวของน้ำมันไหลรั่วซึมนะครับดูได้เลย สวยๆงามๆ mark โรงงานเนี่ยติดอยู่เต็มไปหมดนะฮะเนี่ยหัวน็อตต่างๆนะครับ mark โรงงานนะไม่เคยแกะเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานเป็นชื่อของบริษัทนะฮะไม่ใช่รถส่วนบุคคลนะครับวิ่งมาแค่ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับเนี่ยตามคอท่อต่างๆนะ mark โรงงานอยู่เต็มเลยสภาพห้องเครื่องคือสวยสดงดงามนะครับปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับเบ้าโช้คนะเนี่ยสำคัญที่จะต้องดูนะครับเบ้าโช้คก็ทำมาเป็นสีนี้นะคุณผู้ชมซิตี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ สีมันมาจากโรงงานนะครับบางคนดูแล้วไม่เข้าใจนะว่าอุ้ยรถทำสีมาเนี่ยมันก็เลยสีไม่เท่ากันจริงๆซิตี้มันมันทำออกมาแบบนี้นะฮะสำหรับตัวสีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินโรงงานตรงเนี้ยนะครับเขาก็ทำสีมาจากโรงงานนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะเนี่ยเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคย มีซีลใหม่อาร์คใหม่เลยนะหัวน็อตเดิมๆฝั่งแก้มนะครับฝากระโปรงดีกว่าคุณผู้ชมฝากระโปรงหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะบางๆนะครับเนี่ยไล่ขึ้นมาดูสติกเกอร์มอกนะติดอยู่ครบถ้วนเลยนะครับเม็ดอาร์คนะรูต่างๆนะคมกลมนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทนะมีให้ครบหมดนะเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้ นะงดงามนะครับงดงามใครได้ไปนะรีบเลย ไม่ ไม่เสียหลายแน่นอนคันนี้นะฮะ ภูมิใจนำเสนอเลย เอส วี Plus ตัวท็อปสุดนะมีคันเดียวในร้านนะครับสภาพของ โครงสร้างต่างๆก็เดิมนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คต่างๆเดิมนะครับโครงสร้างด้านซ้ายนะครับ นะเดิมๆนะไม่คดไม่งอนะครับฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ไม่คดไม่งอนะครับเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้ นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Honda City ไว้ใช้งานนะหรือกำลังมองหารถยังเลือกรุ่นไม่ถูกนะครับคันนี้นะต้องบอกว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับตลอดอายุสัญญาเจ็ดปีนะฮะใช้ได้ในกลุ่มข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทนะฮะเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าแบบขายของตามตลาดนัดอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับใช้ได้นะฮะเรทดอกเบี้ยนี้ใช้ได้ยกเว้นนะมีข้อยกเว้นนิดเดียวนะฮะ จะใช้ไม่ได้ก็ต่อเมื่ออ่าเป็นรถเขาเรียกว่า เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับรับเงินสดนะครับพนักงานรับเงินสดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับใช้เรทดอกเบี้ยนี้ไม่ได้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะยังไงเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับฝาก Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus ไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์วิ่งอ่าแสนสองนะครับรถหน่วยงานมือเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ